อืม มีกุญแจแถวนี้ไหมนะ โอ้ยไม่น่าเลยอ่ะ ลุงนี้น่าจะเอากระเป๋าอีกใบไป ทำไม owner ถึงไม่ปั๊มกุญแจไว้แถวกระถางต้นไม้เหมือนในหนังนะ แล้วทำไมต้องมาฝนตกช่วงปีใหม่ด้วยเนี่ย เฮ้อ หรือว่าพังหน้าต่างดีนะ อืม ก็คงค่าซ่อมไม่กี่พันหรอกมั้ง หนาวจัง อยากอาบน้ำจังเลย หึ เอ้า เอามาได้ไงอ่ะ เฮ้ อย่าบอกนะว่ามาเซอร์ไพรส์ซียุอ่ะ จริงปะ ก็ ก็เซอร์ไพรส์อยู่นะ ก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาที่หน้าคาเฟ่ตอนสี่ทุ่มกว่านี่นะ จริงเหรอ ไม่ใช่แค่ว่าขับผ่านมานะ <laughs> คือซียุว่าไปซื้อของมาแล้วลืมกุญแจไว้ข้างในคาเฟ่อ่ะ อืม กว่า owner จะกลับมา ก็นู่นเลยอ่ะ หลังปีใหม่อ่ะ อืม อ๋อแต่ไม่ต้องห่วง owner เอาน้องหมาไปด้วย งั้น งั้นซียุไปเขาดาวด้วยได้ไหมคะ <laughs> เออก็มันหนาวอ่ะ อืม อ๋อไม่ต้องเอาร่มมารับก็ได้ เดินแค่นี้เอง อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ยตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย ตอนแรกก็ว่าวิ่งกลับมาแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยอาบน้ำก็ได้ เอาปรากฏว่าเข้าร้านไม่ได้อ่ะ อืม อ่ะ เสื้อคลุมขอบคุณค่ะ โอ้แต่ซีอิ๊วตัวชื้นอ่ะ เดี๋ยวไว้ซักคืนให้นะคะ อ๋ออุ่นขึ้นมาหน่อยนึง จะว่าไป ไม่ไปเคาท์ดาวน์กับเพื่อนเหรอ ตอนแรกนึกว่าจะไปกินเลี้ยงซะอีก หึ ซีอิ๊วเหรอ ก็ นี่ไง ซื้อขนมมาว่าจะนั่งดูซีรีส์แล้วก็เคาท์ดาวน์น่ะ อืม ก็ไม่รู้จะไปกับใครนี่นะ อะไรนะ อ๋อ คิดถึงซือยุเหรอก็เลยมาหา คิดถึงจริงๆเหรอ จริงปะ จริงหรือเปล่า ไหนสบตาหน่อย <laughs> ยื่นหน้าไปดูเองก็ได้ ไม่ต้องหันมานะ ไม่ต้องหันมา ไหนดูหน้าคนคิดถึงหน่อย นี่มือยังเย็นอยู่เลยอ่ะ ขอจับมือหน่อย หึ นี่ไงเราขับรถเป็นเรารู้นะ ก็มันเป็นเกียร์ได้อยู่อ่ะ จับได้สิ นี่แน่ นี่อุ่นจัง อืม ง่วงจังเลย เฮ้ ถึงบ้านแล้วเหรอ อืม จอดไหมอ่ะ หึ หมายความว่าไงถ้าขับต่อมันอันตราย ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย รถก็ไม่มี อืม คือยูไม่กวนเวลาขับรถก็ได้ ทำไมเหรอ อย่ามองเฉยๆอย่างนั้นสิ มีอะไรก็บอกมา โมโหอะไรซิยุเหรอ หึ หลับตาเหรอ อ๋อ จะเอาของเซอร์ไพรส์ให้ใช่ไหม ได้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  ไอ้ซิยุหลับตาให้แป๊บหนึ่ง อืม ทำอะไรอ่ะ โอ้ย จอดรถเพื่อ <laughs> ขับกลับบ้านไปเลย ขับไปเลย ไม่คุยด้วยแล้ว แล้วถึงบ้านค่อยปลุกซิยุละกัน นี่นี่ ซิยุดีใจนะ ไม่ใช่ดีใจเรื่องตะกี้ อืม จะบอกว่าดีใจที่ปีนี้ไม่ต้องเขาดาวคนเดียวแล้ว ถ้าเกิดว่าซิยุหลับแล้วมันข้ามปีใหม่ไปก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ <laughs> นอนแล้ว อืม